งานหรือเราปฏิบัติหน้าที่ มันจะมีในเรื่องของอาการอยู่ร่วมกันเป็นเรื่องสำคัญมากกับการอยู่ร่วมร่วมกัน เราจะเห็นว่าบ้านเมืองก็มีกฎนะครับ เพราะฉะนั้นบริษัททุกบริษัทก็ต้องมีกฎมีระเบียบมีมีหลักการในการที่จะร่วมกันนะครับถามว่าจรรยาบรรณมันคืออะไร จรรยาบรรณก็คือสิ่งที่ ทุกคนทุกคนทุกกลุ่ม ทุกบริษัทนะครับ มีจรรยาบรรณเป็นของตัวเองนะครับ ในเมื่อเราอยู่ภายใต้กฎหมายเดียวกันแล้ว แต่บริษัทแต่ละบริษัทก็มีส่วนแยกย่อย เพื่อที่จะให้ทุกคนได้ ยึดถือและปฏิบัติในสิ่งที่มันเหมาะสมและก็สมควรนะครับ เราต้องมีจริยธรรมและคุณธรรมนะครับ ทุกอาชีพนะครับ ทุกอาชีพถ้าเราไม่มีจริยธรรม เราไม่มีคุณธรรม อาชีพนั้นก็ไม่สามารถที่จะประสบความสำเร็จได้ อาชีพนั้นก็ไม่สามารถที่จะส่งต่อถึงลูกถึงหลานได้ เพราะฉะนั้น กฎจรรยาบรรณที่ที่สำคัญก็คือในเรื่องของความบริสุทธิ์ใจนี่เป็นเรื่องสำคัญมากเลยครับ ในเรื่องของความบริสุทธิ์ใจความจริงใจนะครับ เราควรมีกับทุกคน เราก็มีกับทุกคนในเรื่องของความจริงใจนะครับ เราจะเห็นว่าที่สำคัญแล้วก็เป็นเรื่องที่ คนไทยเราส่วนใหญ่แล้วไม่ได้ให้ความสำคัญ แต่สำหรับ คนต่างประเทศนะครับเขาให้ความสำคัญมาก ก็คือในเรื่องของการตรงต่อเวลานะครับ นี่ก็คือให้เห็น การตรงต่อเวลาเนี่ยเป็นเรื่องที่แสดงให้เห็นถึงอะไรครับ ให้เห็นถึงความรับผิดชอบนะครับ การตรงต่อเวลาให้แสดงถึงความรับผิดชอบ เพราะฉะนั้นเมื่อเรามีนัดใครเรามีการคุยกับใครหรือการเรียนอะไรก็แล้วแต่ ถ้าเรามีการตรงต่อเวลาเนี่ยแสดงให้เห็นว่าเรามีระเบียบวินัยนะครับ เรามีระเบียบวินัยในการนัดหมายในการพูดคุย เพราะฉะนั้น จรรยาบรรณจรรยาบรรณในในสิ่งเหล่านี้เป็นเรื่องที่เราต้องยึดถือและปฏิบัติ แล้วก็
ไปเอามาจากไหน
อีกที่สำคัญหนึ่งก็คือ
ไปรับผู้บ่าวมาเลยนะเนี่ย
เราต้องมีจรรยาบรรณ
ครับ
เราต้องมีจรรยาบรรณในกลุ่มเพื่อนธุรกิจด้วยกันนะครับ ในกลุ่มเพื่อนธุรกิจด้วยกัน เราต้อง ช่วยกันนะครับ พึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน แบ่งปันรายได้นะครับ เราจะเห็นว่าบริษัทเนี่ย แบ่งปันรายได้อย่างยุติธรรม แบ่งความรับผิดชอบนะครับ เราต้องมีความรับผิดชอบร่วมกัน ได้เห็นว่าวันหนึ่งทุกวันเนี่ยห้อง ซี อี โอ ห้องหนึ่งสองเจ็ดหรือห้อง โอ พี พี หรือห้องสอนออนไลน์อื่นๆนะครับท่านให้เห็นว่าผู้นำมีความรับผิดชอบ ผู้นำได้แบ่งปันโอกาส ผู้นำได้เสียสละให้กับคนอื่นนะครับ และจะเห็นว่าแต่ละห้อง ในเรื่องของการตรงเวลาตรงต่อเวลา ผมยอมรับว่าตอนนี้พฤติกรรมของคนใน Top Up to Lead ได้เปลี่ยนแปลงไปจากทั่วๆไปนะครับ เพราะว่าในเรื่องของการตรงต่อเวลาแต่ละห้องเรียนเนี่ยมีระเบียบมีวินัยกันมาก จะเห็นว่าสิ่งเหล่านี้มันจะถ่ายทอดมันจะส่งต่อไปถึง ลูกหลานเราต่อไปนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้มันจะเกิดขึ้นไม่ได้เลยถ้า ประธานบริษัทเราไม่ได้เป็นผู้เริ่มเมื่อท่านประธานบริษัทเนี่ยมีความจริงใจนะครับมีความจริงใจมีความซื่อสัตย์มีความซื่อตรงนะครับต่อองค์กรตัวเองมีความซื่อตรงมีความซื่อสัตย์ต่อธุรกิจตัวเองแล้วก็พูดตรงไปตรงมาเราจะได้เห็นว่า เริ่มแรกตั้งแต่เริ่มแรกๆเลยท่านประธานเนี่ยได้มีโอกาสบรรยายบรรยายอะไรบรรยายแผนการตลาดบรรยายในเรื่องของรายได้บรรยายในเรื่องของเงื่อนไขนะครับบรรยายด้วยตัวเองครับบรรยายด้วยตัวเองที่บริษัทนะครับอย่างที่หลายคนบอกว่าไปฟัง สามสี่ ชั่วโมงนะครับ สามสี่ ชั่วโมงถามว่านานไหมนานแต่ว่าเป็นสิ่งที่ดีครับเป็นสิ่งที่ดีสำหรับ คนที่ต้องการทำธุรกิจจริงๆนะครับเพราะว่าเมื่อท่านประธานได้ชี้แจงได้ตอบข้อโต้แย้งได้อธิบายรายละเอียดทั้งหมดให้เราได้เรียนรู้ให้เราได้ศึกษาเพื่อให้ทุกคนได้ปฏิบัติไปในทางที่เดียวไปในทางเดียวกันนะครับสิ่งเหล่านี้มันเป็นสิ่งสำคัญมากเป็นสิ่งสำคัญมาก เพราะฉะนั้นเมื่อเมื่อ มีโรคโควิด สิบเก้า เกิดขึ้นมาเราจะได้เห็นว่าเราก็ไม่สามารถที่จะพบปะเราไม่สามารถที่จะพูดคุยกันได้โดยตรงนะครับเราไม่สามารถที่จะเดินทางไปบริษัทได้ท่านประธานก็ได้มีช่องทางในการบรรยายช่องทางในการที่จะตอบข้อโต้แย้งช่องทางในการสื่อสารระหว่างสมาชิกนะครับโดยผ่านกลุ่มไลน์บ้างแหละโดยผ่าน Facebook บ้างแหละเห็นไหมท่านประธานจะบรรยายผ่าน Facebook ทุกวันอาทิตย์นะครับใครมีข้อสงสัยใครมีข้อโต้แย้งท่านประธานตอบเองนะครับตอบข้อสงสัยทุกอย่างที่เรามีข้อสงสัยอยู่เพราะท่านประธานเป็นคน สร้างแพลตฟอร์มตัวนี้ขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้นท่านท่านเข้าใจดีในเรื่องของวางผังองค์กรในเรื่องของอะไรทั้งหมดเลยและเราจะได้เห็นว่าคนที่สืบต่อสืบทอดโค้ชหมูโค้ชจัมโบ้โค้ชปรางนะครับหลายคนที่ที่เสียสละโค้ชชูเจินที่เปิดห้องเรียนเขาเรียกว่าห้องเรียนออนไลน์เราจะเห็นว่าแต่ละศูนย์แต่ละ ศูนย์เรียนรู้ก็ได้เปิดเพื่อที่จะบรรยายให้กับสมาชิกได้เข้าใจและได้ถูกต้องตรงกันนั้นเพราะฉะนั้น Top Up to List ก็เหมือนกันกับมีกฎจรรยาบรรณมีกฎระเบียบในการที่จะอยู่ด้วยกันแล้วก็เป็นกฎระเบียบที่ ถูกต้องนะครับตรงไปตรงมานะครับเพราะทุกธุรกิจถ้าเรายึดมั่นกฎเหล่านี้นะครับเพราะฉะนั้นกฎทั้งหมดมีอยู่สิบเก้าข้อนะครับแต่ละคนมันอยู่ในระบบอยู่แล้วนะครับสำหรับคนเก่าสามารถเข้าไปดูได้เข้าไปอ่านได้นะครับมันเป็นเรื่องจำเป็นครับที่จะต้องดูที่จะต้องอ่านเพื่อให้เราได้เข้าใจนะครับแต่สำหรับคนใหม่ผมผมแนะนำถ้าถ้ายังไม่ได้ลงทะเบียนก็สามารถที่จะสอบถามจากผู้นำได้ว่ามีกฎระเบียบอะไรอยู่บ้างนะครับเพื่อจะได้รู้และตรงกันนะครับที่ผ่านมาหลายวันแล้วผมก็พูดไปหลายข้อนะครับ แต่วันนี้ผมจะมาบอกข้อที่สำคัญสำคัญนะครับอย่างเช่น มีข้อหนึ่งที่เขาบอกว่า ต้องไม่เขาบอกว่าต้องไม่ กักตุนสินค้าต้องไม่กักตุนหรือบังคับผู้อื่นนะครับเพราะฉะนั้นนี่ก็คือสิ่งที่บริษัทอื่นๆบริษัทอื่นๆที่เราขายสินค้าและบริการส่วนมากจะเป็นส่วนในเรื่องของกักตุนสินค้าแต่สำหรับแพลตฟอร์มแอปพลิเคชัน ไอ ที เอส เราเนี่ยมันกักตุนไม่ได้เพราะว่าสินค้าของเราก็คือแพลตฟอร์มสินค้าของเราอยู่ในระบบสินค้าของเราสามารถโหลดจากระบบมาได้นะครับและก็ที่สำคัญก็เราไม่บังคับผู้อื่นนะครับเราจะได้เห็นว่า กฎระเบียบที่เขาเขียนมาเนี่ยมันก็เขาก็เขียนคลุมไว้ทั้งหมดเพื่อธุรกิจอื่นด้วยครับธุรกิจอื่นที่ไปขอจดทะเบียนกับสคบหรือธุรกิจอื่นที่มาทำการตลาดแบบเครือข่ายนี่จะได้เห็นว่าเป็นแบบฟอร์มหรือเป็นเป็นเป็นฟอร์มที่ที่เขียนกฎระเบียบขึ้นมาเพราะฉะนั้นธุรกิจของเราในเรื่องของบังคับผู้อื่นเนี่ยเราไม่ต้องเป็นห่วงเลยเพราะว่าธุรกิจของเราอยู่บนความจำเป็นนะครับอยู่บนความจำเป็นเราจะได้เห็นว่า โทรศัพท์มือถือนะครับโทรศัพท์มือถือที่เราใช้อยู่ทุกวันนี้แต่ว่าเรามีความจำเป็นไหมเรามีความจำเป็นต้องใช้ไม่ใช้ไม่ได้เลิกก็ไม่ได้นะครับถ้าเราเสียชีวิตไปแต่ว่าโทรศัพท์เครื่องนั้นยังใช้อยู่ต่อไหมใช้อยู่ต่อเพราะฉะนั้นธุรกิจของเรามันอยู่บนความจำเป็นที่จะต้องใช้นะครับนี่คือเป็นส่วนสำคัญเพราะกฎระเบียบข้อบังคับบางอย่างมันมันมันอยู่ในโลกธุรกิจอีกโลกหนึ่งข้อระเบียบบางอย่างมันมาใช้ไม่ไม่ได้ก็คือในเรื่องของกักตุนสินค้าหรือบังคับผู้อื่นขายเราได้เห็นความแตกต่างของธุรกิจนะครับผมจะไม่บอกว่าธุรกิจไหนทำยังไงนะครับแล้วก็อีกข้อหนึ่งเขาบอกว่าไม่ใช้เครือข่าย Top Up to List เป็นแหล่งขายผลิตภัณฑ์อื่นนะครับที่ไม่ใช่สินค้าที่ขายในแพลตฟอร์มนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือเป็นเรื่องสำคัญเพราะฉะนั้นเราจะถ้าต้องการขายสินค้าอื่นนะครับขายสินค้าอื่นเราเอาสินค้านั้นมาขายในแพลตฟอร์มนะครับแล้วก็เราโปรโมทในแพลตฟอร์มได้นะครับแต่เราไม่เอาสินค้าอื่นเครือข่ายอื่นมาขายในแอปพลิเคชัน ไอ ที เอส หรือมา ชวนเพื่อนชวนสมาชิกใน Top Up to List ไปซื้อสินค้าผลิตภัณฑ์อื่นที่ไม่มีขายในแพลตฟอร์มแอปพลิเคชัน ไอ ที เอส นะครับนี่ให้เห็นว่าสองข้อที่สำคัญนะครับอีกข้อหนึ่งเขาบอกว่าต้องไม่ขายแบบเคาะประตูบ้านเห็นไหมครับกฎระเบียบเขาวางไว้เลยว่าไม่ขายแบบเคาะประตูบ้านสร้างธุรกิจจากอะไรจากเพื่อนฝูงจาก คนที่เราสื่อสารก็คือเครือข่ายธรรมชาตินะครับ คนที่เราติดต่ออยู่สม่ำเสมอนะครับเป็นธุรกิจที่อาศัยความสัมพันธ์แบบบุคคลต่อบุคคลให้เห็นว่านี่คือธุรกิจแบบธุรกิจเครือข่ายอีกเครือข่ายหนึ่งที่ให้ความสัมพันธ์กับคนในครอบครัวที่ให้ความสำคัญกับเพื่อนกับญาติ กับพี่กับน้องนะครับ เราไม่เดินไปแล้วก็แวะบ้านนั้นแล้วก็บอกว่าทำ Top Up to Rich ไหมหรือใช้โปร วี ไอ พี ไหมเพราะฉะนั้นเราจะเชื่อมโยงระหว่างเพื่อน ระหว่างพี่ระหว่างน้องระหว่างญาตินี่คือธุรกิจที่เรียบง่ายนะครับ เรียบง่ายสบายสบายเราไม่ต้องซีเรียสอะไรมากนะครับ ก็คือวันนี้ก็ ยังเหลืออีกประมาณ หลายข้ออยู่หลายข้ออยู่ แต่แนะนำให้เพื่อนๆนะครับเข้าไปโหลดดูนะครับระเบียบและก็จรรยาบรรณของบริษัท Top Up to Rich นะครับ เดี๋ยวโอกาสหน้ามีโอกาสได้มาแชร์ต่อนะครับยังอีกหลายข้อนะครับ ก็วันนี้ขอขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ สวัสดีครับ